เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และนี่คือเกม Resident Evil Revelations สอง กันแล้ว วันนี้ผมก็มาเล่นในโหมดของแชมเปญนะ กับแขกรับเชิญครับ
สวัสดีครับ
อ่า น้องผมเองสุดน่ารัก วันนี้จะมาเล่นกันในโหมดแชมเปญ แล้วก็อ่า เป็นโหมดในเรื่องหลักนะ อันนี้ก็เล่นกันมาบ้างแล้ว อ่า Survival ยังไม่เคยเล่นใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> เอามาลองเลยดีกว่าโหมดในโหมด Survival นะครับ ด่านแรก โอเค ในโหมด Co-op Play ตอนที่หนึ่ง ประเทศที่ถูกลงโทษ
ชื่ออย่างเท่
โอ้ย แบบ Survival นี่มันขนาดปานกลางก็แบบแทบจะตายกันแล้ว
Bioterror.
อาวุธชีวภาพ
The world lives with it.
โลกได้อยู่กับมัน
You live with it.
คุณได้อยู่กับมัน
Viruses are stolen,
ไวรัสถูกขโมย
re-engineered, misused with tragic results.
สร้าง ผลลัพธ์อย่างมหาศาล
And who are you supposed to trust?
และคุณควรจะเชื่อใจใครดีล่ะ นักการเมืองที่ขาย
Politicians who sell their souls for a few votes?
จิตวิญญาณเพื่อ แลกกับไม่กี่เสียง
C E Os who betray consumers for a quick buck?
ซี อี โอ ที่ขี้โกงอ่ะ
Count on us instead. We're above the politics,
เราอยู่เหนือการเมือง
always watching,
เฝ้าดูอยู่เสมอ
always ready to face the threat
พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม เสมอ
head on. We are the unflinching mop that sops up the evils of bioterrorism and chemical warfare.
เราไป สลายม็อบ กำจัด ต่ออาวุธชีวภาพ เพื่อเผชิญหน้าอะไรเงี้ย ยิ้ม โอ้โห มียิ้มให้กล้องด้วย
They call us
พวกเขาเรียกเราว่า
TerraSave. Because terror
อือ เพราะว่าเทรเนี่
doesn't have to end with a risk.
ย ไม่ใช่จุดจบของความมั่งคั่ง
Hey guys.
Redfield.
ว่าไงพวกเลดฟิล ไงแคลร์ อ๋อ นี่เหมือนเป็นงานเลี้ยง พวกเทราเซฟเมื่อกี้ใช่ไหม
Hey Claire!
เฮ้แคลร์
Moira.
ไมร่า
Welcome to the club.
ขอต้อนรับสู่งานเลี้ยงนะ
Uh,
โอเคก่อนทักทาย กัน
Reporting for duty, Miz Redfield.
รายงาน
When do the hazings start?
รายงานตัวค่ะเจ้าที่
<sighs> Cut it out.
เรดฟิล
We've been friends for how long?
โอเค เราเป็นเพื่อนมานาน
Long enough that I'm allowed to give you shit.
แล้วนะ ตั้งแต่นานที่ฉัน โอ้ใครอะ
Claire, could you, uh...
แค่มานี่หน่อยสิ อืม น่ารัก
What's up, Neil?
มีอะไรเนล
Something's going down in Washington.
มีบางอย่างอยู่ในวอชิงตัน
Did you hear anything?
เธอ รู้อะไรบ้างไหม
What, the new virus?
อะไรเหรอ ไวรัสชนิดใหม่เหรอ
Come on. You know Tricell's history, right?
เธอหน้า ทีทีไวรัสเหรอ
Hello?
เฮ้ย อ๋อมีขีดชื่อ
Hey, that Barry Burton's girl?
นั่นลูกของเบลลี่วอลตันเหรอ
Yep. Moira started today.
เอ่อมอยล่าน่ะเพิ่งเริ่มทำงานวันนี้
But you've got to be careful if you're going to mention her.
Her and her dad?
นายน่าจะระวังไว้หน่อยนะอ๋อ
<laughs>
เรื่องพ่อของเธอเหรอแน่นอน
Oh yeah, emotional minefield.
Okay.
<laughs> ทำกันบ้านมาดีนี่
You did your homework. What other horrible invasions of privacy have you got in there?
อ๋อเป็นลูกเบลลี่
Hey, I gotta look out for Tara Sue.
ใช่ไหม ตั้งแต่ภาคแรกๆนะครับของเพื่อนของคิดเลดฟิลที่เป็นพี่สาวของแคนนี่แหละ
We have our enemies. Anyway, good luck breaking her in.
<sighs> She's not a horse.
อ่า อันนี้เป็นสำนวนนะแบบอย่าสั่งมากอะไรอย่างงี้มั้งขี่ม้าฉันไม่ใช่ม้านะที่กรอบๆ
Bye. Uh-oh. What'd he do this time?
Fucking Barry. Every time I ask him anything, he pushes back.
แต่พ่อบ้าเอ้ย ฉันถามเขาไปแล้วนะ เขาไม่ทันตอบกลับ
I wouldn't even be here if I listened.
เลย ฉันสั่งมาอยู่ที่นี่เอา อ้าววันเกิดใคร วันเกิดใคร วันเกิดใคร อือหือ
What the hell?
เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮ้ยหน่วยอะไรโอ้มีปืนด้วยเขาอาวุธถูกโดนบุกเหรอ เฮ้ยนี่ไม่ใช่เล่นเล่นแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมันมาจากข้างหลังด้วย ถูกล้อมหมดเนี่ย มันจะเข้ามาไงกระจกกั้นนะเว้ย โอ้โห
เออเรียนมาเยอะเนาะ
แค่หยิบหยิบกระจกแทงมัน <laughs> ปล่อยฉันไป ทำบ้านเนี่ยแคร์ฟิลเธอต้องมากับ เรา
There must be some kind of mistake.
อะไรนะ เออโอ้โห
ออกมาละ เย่
อ่าเอ้ย
Huh?
เอา
เฮ้ยฟื้นมาพร้อมกับอยู่ในห้องกงห้องขังนะครับแล้วก็ได้กำไรเอ้ยเงาคน
กำไรอะไร
กำไรอะไรสีเขียวๆ อาจจะแจกลิปแบนด์อ้าวประตูเปิดสวยสิโอ้นึกว่าต้องแหกเองซะละ โอเคครับตอนนี้ก็
Why did it open?
มีปืนจากเซฟที่แล้วนะ
I didn't do anything.
เปิดมาได้ไงฉันไม่รู้อะไรเลย อ่านั่นนั่นคือโต๊ะคราฟนะครับผมก็เล่นมาสองรอบ โอเคต้องมาทางนี้
Please!
มาเถอะขอละอย่า ทำอย่างนี้เลย
Is that Moira?
นั่นเสียงมอยร่าเหรอ
Oh my God, Claire!
พระเจ้าแคลร์
Don't worry. I'm gonna get you out of there right now.
อย่างมุมเลยฉันปล่อยเธอมาเดี๋ยวนี้ทำอ๋อกด X ได้ตรงนี้ตรงนี้
ปล่อยดิ
Moira, are you okay?
ไม่เป็นไรนะมอยร่าเธอเจ็บตรงไหนไหม
Claire! I remember. Hey, hey.
แกจำไม่ได้เลย
What in a moist barrel of fuck is...
Stop talking.
เออน่ะเราจะออกจากที่นี่กันอ๋อ ประตูเปิดแล้ว
Oh, Claire, I just want to go home.
It's okay.
ไม่เป็นไรนะ
We're gonna get out of here.
โอเคปะ ไปทางข้างหน้า
None of this makes any sense. What did we do?
โอ ้
Wish I could tell you.
เหมือนเป็นคุก คุกเลยใช่ไหม
อือฮึ
พูดอะไรมั่งก็ได้โถยเก่งไปได้เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหหน้าตาดู
This is so messed up.
ดีนะเราเนี่ย มี ราคา
What do you think this place was?
ราคาอะไรห้าบาทนี้โอ้ โอ้โหเล่นกี่รอบก็หืมโอเคทางขาดตรงนี้กด X กระโดด หลายหลายคนก็แบบอือหือแยกจออย่างนี้ดูลำบากนะครับให้ยึดจอใดจอหนึ่งเป็นหลักก็ได้นะอยากจะดูจอไหนก็เลือกสักจอนะครับดูสองจอนี่โอ้โหคนเราคงแยกแยกตาแบบ
สีตา
ไอ้แบบเอ้ยขอใช้ตาซ้ายดูข้างบนนะตาขวาดูด้านล่างอย่างนี้ไม่ได้ไม่ขยับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่าถ้าเกิดมีเสียงแบบเอออะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบระวังหน่อยเคลียร์โอเคขึ้นข้างบนนะเฮ้ย
เฮ้ย เสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
Did you hear that?
เธอยินได้ไหม
Is there someone else in here?
มีใครอยู่ที่นี่เหรอโอ้โหศพเลยบูเข้ามาดู สิ
Oh my god. What the fuck?
อะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ยเออทางนี้มีเลือดเต็มหมดเลยโอเคเปิด
แค่มีกระสุน
เคลียร์เก็บไว้มานี่เร็วมอยล่าผลการทดสอบของมอนิเตอร์มอนิเตอร์ทำงานทั้งวันเปลี่ยนสถานะทุกๆสิบนาทีมาเร็ว
โอเค ไป
เปิดประตูนะครับโอ้ไฟไม่ก็ติดติดดับดับจะดับก็ดับไปเลยไปเรามีไฟฉายอยู่แล้วไม่ต้องเป็น ห่วง
I think we can squeeze under this. Give me a hand, Moira.
อ่า มาช่วยกันหน่อยมอยล่าทางนี้นะ
Go!
กดเพื่อนั่งนะครับเกี่ยวกับเรียนรู้การนั่งโอเคจับไว้
โอเค
Okay.
กดอ๋อมีสอนนั่งด้วยโอ้เกิดมากูนั่งเป็นแล้วโอเคครับต่อไปก็
Careful. Stand back.
ระวังไว้อยู่อยู่ข้างหลังฉันไว้
ทำไมข้อมือทำไมข้อมือหนูเป็นสีส้มอ่ะ
จะรู้ไหมโอ้
เฮ้ย what the
มันคนละอันกันมั้งโอ้ยโอ้ยอื้ออื้ออื้อ
โอ๊ย
อื้อแทงหัวแทงหัวสิ
อ่า
เฮ้ยมันหนีไปได้มันยังไม่ตาย
ทำไมไม่โหดเลยอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยดัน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 
ดันไม่ได้ล้มอยู่
Oh my god. What the fuck?
โอ้
That was close.
อีกแล้ว
โอ้ยหาเสียงตลกจัง
เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเลยเนี่ยช่วยเข็นไว้โอ้
เต็ม
ค่อยๆ
ตัวประกอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูสิอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
Holy shit, it's gonna kill her!
เธอกำลังจะไปฆ่าเธอ
Come on,
มาเร็ว
hurry!
รีบรีบรีบเอ้ย ทางไหน อ๋อ มีมีล็อกเกอร์ด้วย
ไม่มีของอะไรเลย
กดอาร์ สอง ค้างเพื่อใช้ถุนไผ่ อ๋อ มีฮิว ไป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 เล่นมาหลายรอบก็นานแล้วนะ ไม่ค่อยจะเล่น ทางไหนเนี่ย
ลืมหมดละ
โอ้โอ้เฮ้ย
เฮ้ย what the
มอบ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  ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ my god
ทางนู้นทางนู้น
ตกใจแล้วไม่มีข้างซ้ายโต
กด X นะครับ เฮ้ย เสียง ไอเสียงผู้หญิงเนี่ยก็หาไม่เจอสักทีนะ
อืม
โอ๊ย อืม
เฮ้ย what the
เฮ้ย นั่นไงผู้หญิง โอ้
เฮ้ยอย่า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 กลัวแล้วอย่าอย่า
เจอ โอ้ยหน้าแดงเลย
โอ้
อะไรตาของสัตว์ พระเจ้า
Did you know her?
เธอรู้จักเธอเหรอ
Yeah.
ใช่
She's with TerraSave.
เธออยู่ในเซราเซฟ
Why would anyone do this?
ทำไมทุกคนถึงอยู่ที่นี่เนี่ย
กระทืบซ้ำ
<laughs> กระทืบไม่ได้
I can hear the wind out there.
นี่เพื่อนเรา เนี่ย
This must be the way out.
เฮ้ย
ฉันได้ยินลมอยู่ข้างนอก
Then we need to find a way through.
ไปฝั่งนี้เถอะ
เราต้องหาทางออก
ไปกลับเถอะอ่ะ
เอ้า ล็อก
ล็อก
มันบอกว่าต้องการคีย์นะครับ ต้องการคีย์
มีคนล็อกหรือเปล่าเนี่ย
คีย์บอร์ด
แหม่
ไปเล่นตรงนู้นไป มุกเขาไม่ เล่นเลยแล้วล็อกล็อก
What kind of whack job would...
เฮ้ย
เฮ้ย
Ugh, this is not okay.
เนี่ยกุญแจ เดี๋ยวพี่เก็บเอง
เฮ้ย จับเอาจับมือไว้เอาเลยเอาเลย
โอเค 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 เอาได้แล้ว
Well, that blows.
ตกจนได้ เอ้า อยู่ดีประตูก็เขียว อ้าว
เฮ้ย
ไปสิครับ
เอา
ท้าขนาดนี้จะรออะไร
ลืมหมดแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย มีอะไรไหม มีอะไรไหม เสียงอะไร เสียงอะไร พังประตู หรืออะไร อยู่ไหน อยู่ในห้องนี้เหรอ ไม่กลัวหรอก เฮ้ย หมอบไว้ ใครอยู่ข้างใน มีแต่ศพทั้งนั้นเลย
โอ้ยมีกระสุนด้วย
ฮะ มีกระสุนข้างในเหรอ
อือฮึ
เข้าไปเอาได้ไหม
ล็อกอีก
ล็อกหมดเลย จะไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ทางน่ากลัวก็ไปได้เสมอ ทางสว่างเลย
ไม่มีแล้วมั้ง
เจออะไรก็ออกมา ออกมาสิ
ท้าเยอะ
มีลูกซองนะเว้ย เห็นไหม ใส่กระสุนไว้เลยเอาเลย โอเค
All right, we made it.
ลูด ลูด โอเค
Key's over there.
หากุญแจ กุญแจ
Ugh.
นี่ไงกุญแจ
Shit! What's that sound?
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยประตูเปิด
what the โอ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมหมดแล้วลืมหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ลูกซองกอกหน้าโอ้ กอกหน้า รีบขึ้นเร็ว
เออ
เร็ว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 
ตาย
เร็วเร็วมอยล่า เร็ว
เร็วอยู่ What the
เฮ้ย
Forget about him! Just run!
What the hell
ขึ้นมาเฮ้ย
Run, Moira!
โอ้โห
It's going to end.
มันขึ้นบันไดได้ด้วย
Let's double back and try the key.
เร็ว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 
เร็วไปเร็วเร็ว
<coughs> ไปเอากุญแจไปลองโอ้โห กอกหน้าไปเร็ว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 
เร็ว ทำไม่ได้เหรอเนี่ยเอ้ยหวานไส้
เร็ว อะไรเนี่ยกดโอหลบได้เฮ้ย ประตูนี้เปิดแล้วเก็บสมุนไพรครับกับกระสุนเฮ้ย มีผู้บนมาอีกหนึ่งตัว เออ
พี่วอต
ถอยถอยถอย
พี่วอตมีแผนแต่แต่จะส่งหน้ามันเอง
สองหน้า
อ่า
ไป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  สองสองโอ้โหกระโดดยังกระกบ
ไม่ต้องส่องแล้วไม่ต้องไม่ต้องส่องแล้วไม่ต้องส่องแล้ว
เชือด เชือด
ไม่ต้องส่องแล้ว
เชือดไปเร็วหูยอีกหนึ่งตัว
ก็ ชื่อค่ะ
โอ้โห
พร้อมเพรียงมาก
เดี๋ยว อยู่ดีๆประตูคุกก็เปิดหมดเลยอะแสดงว่าเปิดพร้อมอุ้ย
เฮ้ยนะ
เออ กอกหน้ากอกหน้า เฮ้ยมีสมุนไพร
เฮ้ย what the
เอ้ย เออ
ซ้ำเองซ้ำเองซ้ำเอง
ซ้ำซ้ำ <laughs> โอ้ย มันน่าจะหมดแล้วนะ
แม่ มั้ง
มาเร็วฝั่งนี้
แต่เพลงยังไม่จบเลย
เพลงอย่าไปฟังเพลงมากเราต้องเชื่อสายตาตัวเองเราจะไม่เชื่อเพลงเรา
เอ้ยเจ้าเดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร อะไร เร็วกุญแจ เฮ้ยเปิดได้ มันต้องได้อยู่แล้วล่ะ
เย้
โอเค เฮ้ยนี่ศพใครเอ่ย
คือเดี๋ยวนะ
โอ้ยกล่องเหมือนภาคหกเลย อะ
You need a gun too, Moira.
เธอต้องการปืนเหมือนกันนะมอย ล่า
No, I really, really don't.
ไม่
Sorry. I don't do firearms.
ฉันใช้ไม่ได้จริงล่ะ
Not after what happened.
ฉันจะไม่ใช้ปืน หลังจากที่เกิดเรื่องนั้นนะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะฉันลืมไปเลย